อีกสองวันนะครับลอยกระทงแล้วมี
โอ้เทศกาล
plan หรือยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะเนี่ยยังเดียวดายวันลอยกระทงอยู่เลยอืม
โอ้โหแม่ เลยครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอากาศก็หนาวหนาวบ้างร้อนบ้างนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆเริ่มร้อนดึกกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ อืม
เทศกาลลอยกระทงที่จะถึงเร็วนี้นะครับที่มาพร้อมกับเชื่อว่าน่าจะอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับในวันลอยกระทงแน่ๆปีนี้เนี่ยบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีครับที่เป็นเมืองรองที่ห้ามพลาด จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวขนาดไหนนะครับวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีครับท่านเสาวนีคนกล้าตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาเช้านี้อากาศก็เย็นสบายนะครับบ่ายๆเริ่มร้อน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
<laughs> ลอยกระทงปีนี้คาดว่าจะสร้างบรรยากาศเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีได้มากน้อยขนาดไหนครับท่านเสาวนีครับ
โอ้โหเห็นเห็นเห็นปีนี้แล้วแล้วชื่นใจอะค่ะเห็นมีหลายพื้นที่นะคะทุกอำเภอเกือบทุกอำเภอของจันทบุรีจัดงานลอยกระทงนะคะแล้วก็มีสีสันต่างๆมากมายที่แบบสามารถที่ที่จะเป็นเสน่ห์เนาะที่ของเมืองจันทร์จะเป็นแบบเรียบง่ายแต่ดูดูน่ารักอะนะคะแล้วก็แต่ละอำเภอเนี่ยจะมีลักษณะของงานลอยกระทงที่แตกต่างกันไปอะค่ะก็ก็เป็นหนึ่งหนึ่งส่วนที่จะช่วยสร้างสีสันให้กับเมืองจันทร์ได้มากขึ้นอะนะคะ
อืมใช่ครับปีนี้ส่วนตัวส่วนตัวผมเองก็รู้สึกว่าโอ้โหแต่ละแต่ละที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดแต่ละแห่งเนี่ยโอ้โหจัดกันเยอะนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยปีสองปีนี้บรรยากาศเริ่มดีขึ้นขึ้นมามากมากด้วยค่ะแล้วในพื้นที่ใกล้เคียงเราเขาก็จัดนะนะคะแต่ว่าของเรานี่ก็อีกแบบหนึ่งที่มีเสน่ห์เป็นเมืองเมืองรองแต่เราก็ไม่รองใครนะคะเราก็สู้เหมือนกันนะคะเราก็อยากจะ
หลาย ครับ อืม ครับ ใช่ครับใช่
อืมค่ะ
เชิญชวนเพราะว่าเพราะว่าช่วงช่วงนี้เมืองจันทร์ถือถือว่าเป็นหน้าหนาวนี่ถือว่าทางภาคตะวันออกหรือว่าเมืองจันทร์เองเนี่ยทะเลตอนนี้ใสมากแล้วก็เป็นช่วงที่เอ่อไม่ควรพลาดเรื่องของอาหารทะเลอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงให้กับอ่าคนแวะเข้ามาเที่ยวอ่าช่วงช่วงลอยกระทงที่เมืองจันทร์ด้วยค่ะ
<laughs> ครับ อา ลลอยกระทงเมืองจันทร์เนี่ยคือเรามีทั้งทั้งแม่น้ำมีทั้งทะเลลอยกระทงที่ทะเลก็มีนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่เจ้าหลาวค่ะที่เจ้าหลาวก็จะเป็นถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะไปเที่ยวแล้วก็ลอยไปลอยกระทงได้ที่นั่นด้วยค่ะ
ครับ อืม อืมนี่แต่ละที่ก็จะมีมีลักษณะการจัดที่แตกต่างกันน่าสนใจมากนะครับคือเราไปไปได้หลายหลายแห่งหลายบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
ของการจัดงานลอยกระทงนะครับที่ชายหาดหลายแห่งก็จัดนะครับแหลมสิงห์ก็มีทีนี้
ค่ะ ใช่ที่ขลุง
ทีนี้ไป ที่ขลุงก็มีนะฮะอ่าครับ
อำเภอเมือง ใช่ขลุงนี่มีสะพานไฟแล้วก็ในวัดด้วยที่วัดตะปอนอ่าตะปอนใหญ่ที่จัดงานค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็
โอ้โห ครับ ครับ
เอ่อที่เกวียนหักคานรูดเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะไปไหว้พระแล้วก็สามารถที่จะลอยลอยกระทงด้วยแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกับอ่าสะพานไฟโคมไฟต่างๆได้ด้วยค่ะ
อืม อืม ครับประเพณีนี้ในปีนี้เนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้แหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ เอ่อในในการเข้าพักไม่อ่าเท่าที่สอบถามจากทางโรงแรมเนี่ยอ่าการเข้าพักยังไม่ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ค่ะประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใกล้ๆวันเขาอาจจะเปลี่ยนใจนะคะเพราะว่าพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยวางแผนล่วงหน้าก็อาจจะอาจจะมาใกล้ๆอะไรเงี้ยถ้าเขาเห็นโฆษณาการประชาสัมพันธ์ของเรามากขึ้นนะคะแล้วการบอกกล่าวทางทั้งทางทีวีทางวิทยุต่างๆหรือสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะออกไปเนี่ยหลังจากที่เราสอบถามไปเนี่ยก็ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีอะค่ะก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าที่อื่นเขาเขามีหลายๆกิจกรรมของเราก็มีเสน่ห์ของเรามันก็ดึงดึงดูดได้เพราะมีการจัดหลายวันด้วยค่ะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อืมครับ
ก็สามารถที่จะเลือกวันใดวันหนึ่งมาหาเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็มีแนวโน้มที่ที่ดีกว่าปีที่แล้วค่ะ
ครับ ครับแหมแล้วยิ่งปีนี้นะครับเริ่มสัมผัสถึงบรรยากาศที่แหมเย็นสบาย
บรรยากาศหนาวใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราเกินเกินความคาดหมายที่เราคิดว่าจะจะไม่หนาวแต่ก็เริ่มเย็นได้ข่าวว่าจะเย็นอีกรอบหนึ่งด้วยเนี่ยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
ครับ ครับ แหมพออากาศหนาวเนี่ยผมมักจะนึกถึงแบบที่ท่องเที่ยวแบบเขาอย่างเงี้ยครับคือจันจันทบุรีเราก็มีมีทั้งทะเลมีทั้งอ่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มีโซนภูเขาก็มีการท่องเที่ยวปีนี้เราเราเน้นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ของของฝั่งภูเขาเนี่ยในช่วงจะไม่เฉพาะในในงานลอยกระทงก็มีนะคะเขาจะจัดที่ตรงโป่งน้ำร้อนนะคะจะเป็นชื่อว่าลอยประทีปบูชาบูชาชาลัยสารสารสายใยตะพัง
โอ้โฮ
ทองคลองพระพุทธค่ะตั้งแต่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็เป็นเสน่ห์แต่ก่อนเนี่ยเขาเขาเป็นลอยกระทงสองสองอ่าสองชาติอะค่ะสอง
ครับ
อ่าสองเชื้อชาติของเราอะเอ้ยสองสองประเทศก็คืออ่าบ้านเราด้วยแล้วก็ทางกัมพูชาด้วยแต่ปีนี้แต่ปีนี้จะไม่มีค่ะแต่ว่าจะจะมีประเพณีนี้อยู่ที่คลองพระพุทธนะคะแล้วก็มีการประกวดกระทงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเสน่ห์ทางฝั่งภูเขาแล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นสวยด้วยค่ะแล้วตอนนี้อยู่ที่โป่งน้ำร้อนด้วยค่ะพอดีว่าออกมาพื้นที่แล้วเห็นวิวทิวทัศน์สวยมากค่ะแล้วก็อากาศดีมากๆเลย
ครับ อ๋อ ครับ นี่
ค่ะ
แหมคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโซนโป่งน้ำร้อนสอยดาวโซนนั้นของเมืองจันทร์เนี่ยคืออากาศดีมาก
ใช่ค่ะ เหมือนทางเหนือเป๊ะเลยค่ะ
เหมือนทางเหนือเป๊ะเลยเห็นไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งงานลอยกระทงปีนี้เนี่ยนอกจากได้บรรยากาศของทะเลของอ่าแม่น้ำจันทบุรีนะครับยังไปทางโซนภูเขาได้อีกด้วยนะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสมฉายาที่เราบอกว่าภูผามหานทีวิถีจันทร์นั่นแหละค่ะก็คือครบเครื่องที่เมืองจันทร์ด้วยด้วยสามคำนี้แน่นอน
ครับ แหม แหม ครับเอ๊ะเห็นว่าเห็นว่าการท่องเที่ยวของจันทบุรีนะครับเราพยายามที่จะไปเชื่อมโยงกับทางภาคอีสานใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะลูกค้าหลักเราเป็นอีสานนะคะ
ในลักษณะแบบไหน อ๋อ
คนอีสานจะชอบมามาเที่ยวทะเลบ้านเราอะค่ะเขาจะชอบเป็นมาเป็นกลุ่มมาเป็นหมู่คณะมาดูงานมาอ่าเที่ยวทานอาหารทะเลอะไรเงี้ยค่ะก็คือตัวดึงดูดของเราก็เป็นอ่าล่องแพดูดูเหยี่ยวแล้วก็มาทานอาบุฟเฟ่
อ๋อ
ปูอาหารทะเลอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย
ครับอืม
ในช่วงเดือนเดือนหน้าเนี่ยค่ะจะประมาณวันที่แปดเป็นต้นไปเราได้ทำโปรโมชั่นเตรียมเอาไว้ให้
ครับ
ก็คือสามารถที่จะถ้าใครเข้าพักในช่วงนั้นนะคะแปดวันที่แปดธันวาจนถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราประมาณนี้นะคะก็จะมีเราร่วมกับพันธมิตรหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ทางเซ็นทรัลด้วยแล้วก็ทางททได้สนับสนุน
ครับ
ของโปรโมชั่นส่วนลดอาหารทะเลด้วยนะคะเข้าพักก็ได้ลุ้นคูปอง
อืม
ส่วนลดกับร้านอาหารที่เข้าร่วมกับเรามากมากมายเลยค่ะ
ครับ
ในช่วงนั้นนะคะค่ะ
อืมการการตอบรับจากโซนภาคอีสานเนี่ยเป็นไงบ้างครับเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของอาหารของเราที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากทางโซนภาคอีสาน
โอ้ มากได้ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่าลูกค้าหลักๆเราก็จะมาจากทางอีสานเนาะ
ครับ อืม
ที่เห็นก็คือมาพักพักผ่อนส่วนใหญ่เพราะว่าเขาก็คงจะเบื่อภูเขาของเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มาเที่ยวเล่นน้ำทะเลบ้านเราตอนนี้น้ำทะเลก็ใสก็เลยก็เลยเป็นจุดนึงที่จะดึงดูดให้ทางภาคอีสานเขาเข้ามาสัมผัสทางบ้านเราด้วยนะคะ
ครับ ครับเออ อื มผอครับเรามองอาหารทะเลของเราเนี่ยเป็นแบบลักษณะซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมครับ
ค่ะ จะว่าซอฟต์พาวเวอร์ทีเดียวก็ไม่ไม่เชิงค่ะเพราะว่าเพราะว่าในภาคตะวันออกนี่คือทั้งหมดเขามองรวมถึงทั้งหมดเลยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเรื่องของอาหารจริงๆแล้ว
อืม
ในตัวซอฟต์พาวเวอร์หลักๆของเราเนี่ยมันก็น่าจะนำเสนอเป็นอาหารถิ่นของเรามากกว่านะคะก็คือตอนนี้เรานำเสนอที่เป็นอาหารถิ่นของเราก็คืออย่างเส้นเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยค่ะมันก็
อืม ครับ
เป็นมันคล้ายๆกับผัดไทยมันก็ไปได้ง่ายเหมือนกันค่ะแล้วก็หมูชมวงเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
เราก็เราก็เห็นว่ามันมันน่าจะเป็นเมนู เขาเรียกพระรองนะก่อนหน้านี้เราเสนอข้าว ข้าวคลุกพริกเกลือทุกคนก็อ้อว้าวพอข้าวข้าวคลุกพริกเกลือปุ๊บก็จะเห็นว่ามีข้าวเนี่ยคลุกกับพริกเกลือก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดถูกไหมคะคลุกเข้าไปในข้าวพร้อมกับซีฟู้ดต้มแล้วก็
ครับ
วางไว้บนข้างหน้า
ครับ
ทั้งหมดนะมีไข่ต้มเลยอุ่นแล้วก็อร่อยกินทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่ที่เราพยายามนำเสนอ
อืม อืม ครับ
อีกอันหนึ่งที่เราพยายามนำเสนออีกก็คือกระวานที่เป็น
โอ้
ที่อื่นเนี่ย ไม่มีเยอะเท่าบ้านเรานะคะบ้านเรามีเป็นทั้งที่ปลูกด้วยดีที่สุด
ครับ
ในประเทศก็ว่าได้นี่เราก็ขี้โม้นิดนึงเนาะ
อา
ก็ก็อาจจะที่โป่งน้ำร้อนนี่ปลูก
จริงครับจริง ครับรสชาติจะแตกต่าง
ใช่ไหมคะที่โป่งน้ำร้อนที่ทับไทรเนี่ยปลูกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นแหล่งปลูกแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูปทำอาหารต่างๆได้หลายหลากหลาย เมนูเช่นกันนะคะแล้วก็ทางทางเรากับหลายๆหน่วยงานก็ร่วมกันส่งเสริมตรงนี้อยู่ให้มันเกิดเป็นที่รู้จักแล้วก็นิยมมากขึ้นกับกับอาหารเมืองจันทร์ให้ชัดเจนมากขึ้นอันนี้เราเราพยายามขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ค่ะ
ครับนี่ฟังแล้วอยากมาทานอาหาร ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจันทร์กันแล้วหรือยังนะครับปลายปีนี้เลยจากเทศกาลลอยกระทงไปแล้วครับปลายปีนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีครับเรามีแผนกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวปลายปีนี้ยังไงครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะในเราเราจะส่งเสริมของการนำเสนอเรื่องอาหารเนี่ยนะคะมาเป็นตัวดึง
อ๋อ ครับอืม
หลักๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องอ่าการร่วมงานของอ่าปีใหม่ ก็จะมีงานสมเด็จพระเจ้าตากใช่ไหมคะใกล้ๆก็งานสมเด็จ
ครับ อา
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนี้อีกอีกหนึ่งงานที่ใหญ่มากในในของเราเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเนี่ยใกล้จะสิ้นปีแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็มีโปรโมชั่นที่ที่บอกนะคะ
ครับ
แล้วให้ติดตามที่
อืม
ของททท.สำนักงานจันทบุรีที่แฟนแฟนเพจได้นะคะ เป็นเพจเพจของเราเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกนิดนึงเราก็จะทำการทำทำเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่กับช่วงที่เป็นช่วงเดือนกุมภานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมท่องเที่ยวฝั่งภูเขาละก็จะเป็นงาน
ครับ อืม
เกี่ยวข้องกับกระหวานกับแคมปิ้งอันนี้ค่ะอันต้องรอรอชมในคอนเซปต์งานนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีโปรโมชั่นต่อเนื่อง
ครับ
ยาวไปจนถึงการช่วงตรุษจีนขึ้นเขาคิชกูฏแล้วก็งานบูชาดาวคือยาวไปเลยค่ะแต่ละเดือนนี้เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องยาวไปเลยค่ะ
โอ้ ครับ โอ้โฮ ครับ แหมฟังดูแล้วคือกิจกรรมตลอดทั้งปีเนี่ยก็แตกต่างกันไปด้วยได้หลายบรรยากาศหลายอารมณ์
ใช่ใช่ค่ะ
ครับนะ
มาเมืองจันทร์นี้ได้หลากหลายจริงๆค่ะ เราไม่ใช่เมืองเมืองรองที่ไม่รองใครค่ะ
ครับ แน่นอนที่สุดเลยครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ผอ.สวัสดีคนกล้านะครับฝากเชิญชวนผู้ชมทางบ้านครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะฝากเรียนเชิญท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เมืองจันทร์มีเสน่ห์มากๆนะคะ มาครั้งเดียวนี้จะต้องมาอีกครั้ง โดยเฉพาะช่วงลอยกระทงปีนี้อากาศดีค่ะ มาที่ไหนตรงไหนสามารถไปลอยกระทงได้ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆทานอาหารอร่อยๆได้ ในทั้งในเมืองทั้งในฝั่งทะเลนะคะ ของเรามีทั้งแหลมสิงห์ คุ้งวิมานทั้งเจ้าหลาวนะคะ แล้วก็ฝั่งภูเขาก็มี ถ้าอยากพักภูเขาพักแคมปิ้งก็มาทางโป่งน้ำร้อนสอยดาวมะขามได้เลยค่ะ อยากฝากทุกๆท่านนะคะ
โอ้
ถ้าไม่มีแผนเชิญที่เมืองจันทร์ได้ค่ะ
โอ้โหฟังท่านพูดแล้วเห็นบรรยากาศเลยนะครับเนี่ยขอบคุณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีท่านเสาวนีคนกล้าขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ